สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม คืนวันที่ 21 มิถุนายน 2568 เมนูอย่างไรเจ๊
พริกกะปิกับหน่อไม้ไล่บ่าวเฒ่า
เอา คือเฮ็ดแล้วแต่เว็นแต่มื้อนี่
อันมื้อนี้อารมณ์ดีกันเลย
อารมณ์ดี ท่านผู้ชมมาถ่ายบ่ทัน
บ่ทัน
นะครับ มาเจแล้วว่าเรียบร้อยแล้วว่าซั่น
ค่ะ
หุงข้าวทันได้สุกอยู่เด้
เอาถ้าสุกวะ
ยัง
เริ่มบ่
บ่าวเฒ่าหุงวังใดนี่พี่น้อง นึกว่าเจแล้วเจ๋งท่านได้เฮ็ดกับข้าว
จักเป็นหยังมื้อนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดีมาเจ เอาพี่น้องเฮ็ดแล้วแต่เว็น
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
แล้วแต่เว็น
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเมนู
ปลาทู
ปาดหน่อไม้ไล่
กินสามคน
น้ำพริกกะปิ เฮานี่ล่ะมื้อนี้ มะเขือแข้งมะเขือพวงไหมนี่ครับ
หน้านี่บ่เคี้ยว
ปลาทู ปลาทูนี่กำลังพอแซ่บตัวนี้
แม่น
หมากถั่วนะครับ กับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่นี่น้ำพริกกะปิ
แม่น
นะ หุงข้าวใกล้จะสุกแล้วเจ๊ เดี๋ยวพอดีจักหน่อยจึงกิน
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ ปู่เฝ้าไร่นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นให้เม็ดเดียวตรงๆ 92 นะครับ บน 92 FC ก็ถามบ่าวเฒ่ามาสู่มื้อท่านผู้ชม
โอ้
นะครับ คืนนี้นะครับ ไปฟังนำกันได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ คืนนี้ปู่ว่าได้มาแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568
ค่ะ
นะครับ เอานะครับ บ่ได้ถ่ายตอนเจแล้วทำพี่น้อง มื้อนี้เราอารมณ์ดี
เฮ็ดแล้วตะเว็นแม่
เราเฮ็ดแล้วตะเว็นนะครับ มื้อนี้นะครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
อันนี้ทอดยังเจเนี่ย
ปลาหมึกน้อย
ปลาหมึก ปลาหมึกแก้มจักหน่อยป่ะ
ค่ะ
กินข้าวเจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเฒ่าหุงข้าวทันได้สุกอยู่
กินข้าวสวย
จังหวะย่างมาเจวะ
แล้วเหรอเด้อ
เรียบร้อยท่านเจวะแล้วแล้วเด้อว่าสั่นน้ำพริก
นี่แต่สิยกไปกินตัว
โอ้ คืออารมณ์ดีทำมันเฮ็ดแล้ว
จักสิแซ่บบ่แซ่บเด้อ
น้ำพริกกะปิเจแล้วแซ่บอยู่เด้พี่น้อง กับข้าวแซ่บสองมื้อแล้วพี่น้อง
มื้อนี้
นะครับ มื้อนี้จะเป็นจังไดนี่ กินกับต้มหน่อไม้ไล่นะครับ ไปเดินตลาดคลองถมอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ละมื้อนี้
หน่อไม้ไล่ออกแล้วเนาะ
หน่อไม้ไล่ออกแล้ว
เอาหัวแต่กินครั้งแรกนี่นี่
เหลืออยู่ถุงเดียวซ้ำเจ
โอ้
ที่แรกว่าจะมาจากสองถุงสามถุงฝากพี่สาวนำ
โอ้ เลยได้ตัวนี้
เอานะครับท่านผู้ชมนี่ละเมนูแลง
ค่ะ
ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งจักหน่อยนะเจเนาะ
ค่ะ
มาเจมาบ่ทันตอนเจแล้วตำดอกพี่น้อง มาฮอดเจแล้วว่า เอ้า
เรียบร้อย
ตำเรียบร้อยแล้ว บ่าวเฒ่าข้าวสุกไปท่าน สุกจังได๋หัวแต่เสียบไฟแล้วดอก <laughs> เอาท่านผู้ชม
เมนู
จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ ปู่เฝ้าไร่ที่ทุกคนรอคอย บ่าวเฒ่าก็รอคอยนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 งวดที่ผ่านมา 92 ตรงๆ
ค่ะ
ไปฟังไปชมนำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ จะพาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ ปู่เฝ้าไร่นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ FC ก็รอนะครับ บ่าวเฒ่าก็รอนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 92 ตรงๆนะครับ ให้เม็ดเดียว บน 92 มาตรงๆนะครับ ล่างเม็ดเดียว 50 50 05 มา 06 นะครับ เอานะครับ ตอนนี้นะครับ ปู่ อยู่ในสายนะพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2568 ท่านผู้ชม แต่ว่านะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ มาชมมาฟังนำกันนะครับ ปู่เฝ้าไร่นะครับ บ่าวเฒ่าก็รอ เอฟซีก็รอ ตอนนี้ปู่อยู่ในสาย กราบนมัสการครับปู่
ขอเจริญพรบ่าวเฒ่า
สาธุครับปู่ นะครับ
มาตามนัดตามหมายแล้วเนาะ
มาตามนัดตามหมายท่านผู้ชม
3 มื้อ 4 มื้อ
ครับ
ถึงเวลาแล้วเนาะ
ถึงเวลาแล้วปู่ เพราะว่าปู่นัดไว้ประมาณ 3 วันเนาะ แต่ว่าก็เลยมาแน่พี่น้องนะครับท่านผู้ชม
4 วัน 3-4 วันเนาะ
เอฟซีรอถามกันเข้ามาหลายปู่
โดย โดย
อย่าว่าแต่เอฟซีถาม บ่าวเฒ่าก็รอคือกันพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็รอคือกันนะครับ จังว่ามื้อนี้ดีใจนะครับ จังได๋ปู่งวดนี้ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568
ก็คือที่เว้าความฝันให้ฟังเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ เมื่อคืนวันศีลเนาะ
ครับ
คืนวันพระฝันว่าพระเจ้ามาม่วนไปส่งสการคนตายนะ
ครับปู่
ไปส่งสการคนตาย คนตายก็ไปแล้วก็ว่ามันญาติเจ้าของนะบัดนี้
ครับ
เป็นญาติเจ้าของในนามตระกูลเดียวกันนั่นล่ะ เป็นญาติเจ้าของ
ครับ
บาดนี้เขาเจ้าเลยมาม่วนให้ไปอัน ซักบังสุกุลนั่นนะ ไปบังสุกุล ก็เลยไปบังสุกุลให้แล้ว ก็เลยก็หดน้ำให้พร้อมเนาะ สิดน้ำให้พร้อมเนาะ ให้พรมน้ำให้พร้อมนะ ก็เลยไปเหลียวเห็นเลขอยู่หน้าผากผู้ตายนะ
ครับ
แดงจึ่งขึ่งเลยแม่บ่าว
โอ้ เห็นตัวสีแดงเลยบ่ปู่
สีแดงเลยอยู่หน้าผากผู้ตายนะ
ครับผม
647
647
แม่น
โอ้
แล้วบาดนี้เวลาเขาเจ้าเรียนนั่นแล้ว เขาเจ้าเรียนอ่านประวัติคนตายเนาะ
ครับ
ประวัติคนตายนั่นว่าอายุ 83 ปี
ว่าอายุ 83 ปี
แม่น
ครับ
83 ก็เลยคิดว่า ก็เลยว่าตีใส่ตัวนี้แหละครับ อันเลขอันอยู่หน้าผาก
ครับ
ตายน่ะ เห็นแดงจึ่งขึ่งเลย เห็นชัดเจนเลย มันบ่าวเฒ่าเอ้ย
ครับ
มันก็เป็นแนวทาง
ครับ ถ้าสามตัวนี้ 647 บ่ปู่
647
ตัดสองตัวบ่ละปู่
ฮะ
ตัดสองตัวบ่ละปู่
โอ้ ก็ตัดสองตัวแล้ว เลขสามตัวเนาะก็ต้องตัดอยู่แล้ว
ตัดเอาตัวใดแน่ละปู่ หรือให้ตัดทั้ง 64 ทั้ง 47 ทั้ง 67
ก็ตัดเอาแต่ 47 74 เท่านั้นล่ะ บ่าวเฒ่า แต่ว่าล่างนี่คิดว่าล่างนี่สิเป็น 83 ล่ะ
ล่างจะเป็น 83 ให้ตัดแต่ 47 เอา
มันมาจังซี่เด้ อายุผู้ตายก็ 83 เด้
ตัดแต่ 47 เท่านั้น คืองวดที่แล้วปู่ว่าตัดแต่ 92 เท่านั้น สลับกันเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ 647 นี่เฮาสลับกันเอานะครับ จะเป็น 746 นะครับ 467 สลับเอา
แต่ว่าคันเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่ล่ะไป
ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่สี่
แม่น
ก่อนนั้นที่ผมบ่ได้โทรหาปู่ เข้ามาแล้วสองงวด
สองงวด แต่ก็สามงวดที่ว่ามันออกจั่งใดไง
เข้าตั้งแต่ 009 บ่ปู่ หรือตัวใด
ว่า 309 ล่ะ
เข้าตั้งแต่ 309 แล้วก็มาตัวใด 20 หรือตัวใด ปู่ เข้า 09 แล้วเข้าตัวใดอีก
ก็ 20 นั่นเด้
เข้า 09 แล้วมา 20 แล้วก็มา 92
มา 92 เนี่ย
งวดนี้งวดที่สี่
งวดนี้งวดที่สี่
ล่างตัวใดก็ปู่ ล่างนี่
ล่าง อันนี้แหละก็เรียกว่า 83 นี่แหละ
83
แต่ว่าก็กลับตัวไว้พร้อมนะ
กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ คืองวดที่แล้วนี่
แต่ว่าก็เบิ่งเด้อ บ่าวเฒ่าเด้อ วังใดก็ 05 เนาะ มันก็ขึ้นแต้ม อาจมันสิเป็น 93 ก็ได้อะนะ เฮาก็พิจารณาไป มันเป็นแนวทางเฮาคิดไปอะนะ มันขึ้นแต้มนะ มัน
ครับ
05 มันขึ้นไปอัน 60 06 จังซี่นะ ถ้ามันสิขึ้น มันก็สิขึ้น 93 39 เท่านั้นตัว
ครับ
ถ้ามาตรงก็คือตรงโลดนะ ก็บ่น้อยก็บ่หลายดอก ส่ำนี้เนาะ
ครับ ปู่ ไอ้ที่เห็นตัวสีแดงนี่ 647
647
64 67 นี่บ่ตัดแม่นบ่
บ่ตัดเลย บ่ตัด ตัดแต่ 47 74 เท่านั้น แล้วก็ 38 83 เท่านั้น
ครับ ท่านผู้ชม นับชุด 647 ถ้าผู้ใดมัก 64 67 ตัดเอา นะ เพราะว่าปู่จะตัดให้แค่คู่เดียว คืองวดที่แล้ว 692 นะ ปู่ตัดให้แต่ 92 งวดนี้ 647 ปู่ตัดให้แต่ 47 แต่ว่านะ ผู้ใดมัก 64 67 อยากจะกันไว้ ปู่ว่าให้ติดไว้ แต่ปู่จะตัดให้แค่หางคู่เดียว คืองวดที่แล้ว 692 ให้ 92 ล่าง 83 เนาะครับ
83
งวดที่แล้วนี่ปู่ให้ 50 ปู่ว่าขามันขึ้น ขามันขึ้นอีกแต้มหนึ่งก็จะเป็น 93 เนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
เอามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนะครับ ที่ทุกคนรอคอย บ่าวเฒ่าก็รอคอยนะครับ ชมนะครับ ปู่เฝ้าไร่ ปู่อยู่ในสายได้อพี่น้องได้อ อันนี้งวดที่ผ่านมา <coughs> นะครับ 692 นะครับ ชุดบน 92 เม็ดเดียวตรงๆ นะครับ ล่าง 50 นะครับ ล่างมา 06 ชุดล่างไม่เข้านะครับ เข้ามาแล้วท่านผู้ชมนะครับ <coughs> งวดนี้จะเข้ามาแล้วสามงวด ตั้งแต่เข้าตั้งแต่ปู่ว่าเข้าตั้งแต่ 09 309 แล้วก็มา 20 นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าเพิ่งได้โทรไปหาปู่มา 92 นะครับ ถ้างวดนี้เข้าปู่ว่าจะเป็นงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่นะครับ นี่ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ FC ก็รอนะครับ บ่าวเฒ่าก็รอนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ ปู่ว่าฝันเห็นคัก เห็นตัวสีแดงเลย นะครับ นะครับ 647 เล่นบ่ปู่
647
647 ปู่ตัดให้กับ 47 นะครับ ปู่ย้ำว่านะครับ ชุดนี้นะครับ สลับกันเอาเด้อพี่น้อง 647 จะเป็น 746 หรือ 674 หรือ 467 สลับเอานี่นะครับ วนเอานะครับ แต่ว่าสองตัวปู่ตัดให้แค่ 47 ผู้ใดมัก 646 67 ติดไว้กันไว้นะครับ 64 67 นี้กันไว้ติดไว้นะครับ แต่ว่าเม็ดเดียวคือเก่าคือ 47 74 กลับตัวไว้นำ แต่ว่าปู่เน้นตรงๆ นะครับ ชุดล่าง 83 เม็ดเดียวนะครับ ปู่ว่าถ้ากันขึ้นอีกแต้ม คืองวดที่แล้วปู่ให้ 50 ออก 06 ถ้ากันขึ้นอีกแต้มก็คือ 93 กับ 84 ได้อพี่น้องเด้อ 93 เนาะปู่เนาะ หรือกันแต่ 93 บ่ปู่
กันแต่ 93
กันแต่ 93 พี่น้อง ปู่ว่าถ้ากันคือกันแต่ 93 นะครับ ถ้าเม็ดเดียวคือ 83 นะครับ ปู่เฝ้าไร่พี่น้อง เอานะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจคือบ่าวเฒ่าว่านะ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวก็หาไปได้นะครับ เพื่อมาเลขท้าย 3 ตัวนะครับ หรือรางวัลใหญ่นะครับ ชุดบนเขาก็หาไปได้ ชุดล่าง 83 นะครับ ถ้าตัวกันก็คือ 93 ปู่ว่านะครับ สองตัวนะครับ ตัวเน้นคักๆ คือ 47 เล่นบ่ปู่
47 47 ละตัวเน้นน่ะ
ล่าง 83 เอา บ่าวเฒ่าขีดเน้นให้ท่านผู้ชม 83
บ่าวเฒ่าเน้นคักๆ แล้วเลขสามตัว
ครับ เน้นคักๆ เลยบ่ปู่ ให้ผมจัดเลยเลยบ่ปู่
จัดเลย
เอา ปู่บอกบ่าวเฒ่าจัดเลย
เปลี่ยนกลับสำนักแล้วนะ งวดสุดท้าย
ครับ โอ้ ครับปู่ ได้เลย เอา ปู่ก็ย้ำบ่าวเฒ่าจัดเลยพี่น้อง จัดหนัก เอาแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะจัดละท่านผู้ชมนะครับ หาไว้นะครับ 647 นะครับ ล่าง 83 บ่าวเฒ่าขีดเน้นให้แล้วท่านผู้ชมนะครับ บน 47 นะ แคปหน้าจอครับ เอานะครับ เห็นตัวสีแดงเลยบ่ปู่
ก็เห็นตัวสีแดงเลยครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีก็รอนะครับ มาแล้วท่านผู้ชมนะครับผม นะ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่กับเพิ่ง
เอาเป็นว่ากันมีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสิโทรไปหาอีกดอก
ได้ครับปู่นะครับ หาปู่จะย้ำให้อีกนะปู่เนาะ
โอ้ย กันเมื่อนั้นก็ย้ำไปก็ดิ บ่าวเฒ่าก็สิบ่ลืมปานใดดอก อัน 9229 ก็ได้ เพราะว่าก็ฝันว่าเลขออก 29 เนาะ บาดมันก็เลขตัวเดียวกันอยู่แล้วจังซี่นะ มื้อนั้นว่าสิโทรไปที่จักที่ย้อนอยู่
ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะโทรหาปู่เองนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วปู่ว่าลงให้ตั้งแต่ต่องวดละ โค้งสุดท้ายบ่ได้ย้ำนะครับ
มื้อเลขออกเลยเด้ บ่าวเฒ่า มื้อเลขออกเลย
<laughs> เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะโทรหาปู่นะครับ หาปู่ย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาปู่สามตัวย้ำเอฟซีคักๆ นะครับผม
647
ครับ
จัดหนักจัดเต็มไปเลยบ่าวเฒ่า
647 ล่างปู่
83
83 เอานะครับ
เม็ดเดียว
ครับผม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่เฝ้าไร่ครับผม สาธุครับปู่ ให้โชคให้หมานนำปู่ครับ
เออ โชคหมานอยู่แล้วละงวดนี้เต็มๆ เลยละ ครับ งวดนี้
สาธุครับปู่
สาธุเนาะ
ครับ สาธุครับผม นะครับท่านผู้ชม มาด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่เฝ้าไร่นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับท่านผู้ชม FC ก็รอ บ่าวเฒ่าก็รอนะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปู่เฝ้าไร่ครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เลขคำนวณแน่ เลขธูปเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะออกตัวใดนะครับ เพิ่นให้เป็นแนวทาง หามักหาชอบ ถูกใจตรงใจนะครับ เฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบ เบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อนะ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ